และปิดท้ายคันนี้เลยครับ ก็คือตัว Q ห้า 55 TFSI e Quattro S Line Black Edition ซึ่งคันนี้ก็คือท้ายที่เป็นท้ายตัดลงแบบ เอส ยู วี นั่นเองครับ และจุดที่บอกว่า Black Edition เนี่ย detail การตกแต่งมันก็จะเป็นโทนสีดำนะ ตามที่ผมได้กล่าวไปคล้ายกับคันก่อนหน้าเมื่อกี้ที่เป็น Sportback ตัว Black Edition แต่จุดที่มันต่างกันหลักๆเลยจะมีอยู่ สาม จุดด้วยกันครับ ก็คือในส่วนของตัวลายกระจังหน้าของเขาครับ จะเห็นว่าตรงเนี้ย ลายมันจะต่างกันแล้ววัสดุเนี่ยมันจะเป็นออกเป็นดำด้านนะครับ เป็น matte black มากกว่า จุดที่ สอง ก็คือตัดในเรื่องของตัวหลังคาที่เป็น Panoramic Glass Roof ออกไป และจุดสุดท้ายจุดที่ สาม ก็คือนี่ครับ ท้ายจะเป็นท้ายแบบ เอส ยู วี จะไม่ใช่ท้ายลาดแบบตัว Sportback ซึ่งรถคันนี้ครับก็ราคาอยู่ตรงกลางเลยจะอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ นี่พาดูรายละเอียด เพราะคันนี้มันเป็นสีน้ำเงินทำให้ ดูตัดแล้วก็โดดเด่นให้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ตัดกันกับตัวปั๊มคาลิปเปอร์เบรกสีแดงได้เป็นอย่างดีเลยครับ แล้วก็จุดที่ที่ผมได้บอกไปทั้งหมดสีดำเนี่ยพอเป็นน้ำเงินดำเนี่ยมันให้ความดุ ขึ้นมามากเลย นี่รวมถึง ตรงนี้ด้วยครับ ที่เป็นลักษณะของตัวกรอบที่ทำเป็นท่อหลอกเนี่ยก็จะทำเป็นวัสดุสีดำด้วยนะครับ เพราะว่าตัวที่เป็นเริ่มต้นเนี่ยกรอบตรงนี้มันจะเป็นสีโครเมียม เอาละครับก็จบลงแล้วกับการพาชม The New Audi Q ห้า 55 TFSI e ทั้ง สาม รุ่นด้วยกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรถ เอส ยู วี ขุมพลัง Plug-in Hybrid ที่มีความสวยงามแล้วก็ออปชันก็ถือว่าโดดเด่นใช้ได้เลยทีเดียวครับ ในด้านของสมรรถนะ เอาเป็นว่าสุดท้ายนี้ครับ ผมพลพันทิพย์กระก็ฝากทุกคนติดตามที่ Channel Pon TripleP นี้ไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวยังไงเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ